ไม่รู้จะกลัวทำไมอ่ะอยากจะทำอะไรก็ทำเลยนะคะคือผู้มีอำนาจถ้าคุณคิดว่าอยากจะทำอะไรคือคุณก็ทำแล้วคุณรอดูเสียงประชาชนในรอบนี้เองแล้วกันว่าเขาจะยอมให้คุณมาย่ำยีพรรคที่คน14ล้านคนเลือกมาไหมนะคะไอคิดว่าสังคมเราตอนนี้มันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปแบบไม่สามารถหวนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดมากระดิ่งในหัวใจของผู้คนเริ่มดังเขา การมีพรรคก้าวไกลเข้ามาคือเขาเหมือนเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของเขาอะแล้วแสงสว่างนั้นก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกำลังจะนำพาประเทศนี้ออกไปสู่แสงสว่างออกไปสู่ความศิวิไลซ์ออกไปสู่ความเจริญได้ถ้าชนชั้นนำหรือผู้มีอำนาจยังไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงยังไม่รู้จักปรับปรุงตัวอีกไอคิดว่าสุดท้ายแล้วประชาชนก็จะให้บทเรียนกับเขาเหล่านั้น ไออยากพูดอย่างนี้ว่าท่านเหลือเวลาอีก1ปีเหลือสมัยอีก1ปีนะคะแล้วหลังจากนี้ท่านก็คงจะต้องเกษียณเพราะหลายคนก็คงอายุมากแล้วท่านอยากที่จะให้ประวัติศาสตร์จารึกชื่อท่านอย่างไรท่านอยากที่จะให้นามสกุลของท่านหรือลูกหลานท่านพูดถึงท่านอย่างไรในอนาคตรอบนี้ท่านเลือกเองได้ค่ะแล้วไอเชื่อว่ามีหลายคนที่จะไม่ฝืน